สำนักงานประมงจังหวัดภูเก็ต ร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งภูเก็ต เกษตรกรและองค์กรประมงพื้นบ้าน ผู้เลี้ยงกุ้งมังกรเจ็ดสีภูเก็ต ร่วมขับเคลื่อนโครงการธนาคารกุ้งมังกรเจ็ดสีภูเก็ต โดยการนำแม่พันธุ์กุ้งมังกรเจ็ดสีภูเก็ตที่มีลักษณะไข่แก่จากเกษตรกรสมาชิกธนาคารกุ้งมังกรเจ็ดสีภูเก็ตมาเป็นแม่พันธุ์มอบให้กับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งภูเก็ตทำการเพาะฟักลูกพันธุ์และอนุบาลก่อนนำกลับไปปล่อยในบริเวณพื้นที่เขตอนุรักษ์พันธุ์กุ้งมังกรเจ็ดสีภูเก็ตที่มีอยู่สองจุดคือบริเวณเกาะงำ ตำบลป่าคลอก อำเภอถลาง และเกาะทนาน ตำบลวิชิต อำเภอเมืองภูเก็ต เพื่อให้เกิดการเจริญเติบโต และมีการขยายพันธุ์ในธรรมชาติ สร้างรายได้ให้กับชาวประมงในพื้นที่ เกิดความมั่นคงทางอาหาร และมีความยั่งยืนด้านอาชีพประมงพื้นบ้าน สู่การเป็นสัตว์น้ำอัตลักษณ์ประจำถิ่น และการขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ จี ไอ สัตว์น้ำตัวที่สองของจังหวัดภูเก็ต ต่อจากมุกภูเก็ตนายโสภณสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเปิดเผยถึงการผลักดันให้กุ้งมังกรเจ็ดสีภูเก็ตที่เป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจที่ได้รับความนิยมในระดับต้นๆและเป็นที่ยอมรับของนานาชาติโดยได้รับคัดเลือกเป็นหนึ่งในวัตถุดิบเมนูงานเลี้ยงกาล่าดินเนอร์ในการประชุมเอเปก สองพันยี่สิบสอง ด้วยการต่อยอดเป็นสัตว์น้ำพื้นถิ่นอย่างแท้จริงและมีปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดสามารถขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ประเภทสัตว์น้ำหรือ จี ไอ สัตว์น้ำตัวที่สองของจังหวัดภูเก็ตต่อจากมุกภูเก็ตที่สร้างรายได้และสร้างชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของตลาดสากลถือเป็นการสร้างความยั่งยืนและส่งเสริมให้กุ้งมังกรเจ็ดสีภูเก็ตเป็นที่รู้จักและสร้างรายได้ให้กับจังหวัดภูเก็ตเพิ่มมากขึ้น
ต้องขอขอบคุณนะครับทาง สำนักงานประมงจังหวัดศูนย์วิจัยศูนย์เพาะพันธุ์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องกลุ่มเกษตรกรกลุ่มประมงเราเนี่ยนะครับที่ช่วยกันดูแลอนุรักษ์รักษา กุ้งมังกรเจ็ดสีของภูเก็ตโดยเฉพาะบริเวณเกาะทะนานตรงนี้นะครับซึ่งเป็นแหล่งที่เพาะพันธุ์อย่างถูกต้องและก็สมบูรณ์นะครับผมคิดว่าตรงนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่จะเป็นเป็น gastronomy ด้วยนะครับของภูเก็ตพวกเรานะครับก็พยายามที่จะให้การจด จี ไอ เสร็จเร็วที่สุดนะครับเพราะไม่งั้นแล้วเดี๋ยวมันก็จะจะจะพลาดโอกาสได้นะครับตรงนี้ก็จะเร่งรัดให้เกิดขึ้นเพื่อจะเป็นตัวหนึ่งที่จะเป็น ตัวการันตีนะครับว่า กุ้งมังกรเจ็ดสีของภูเก็ตของเราเนี่ย มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะพื้นถิ่นที่ของเราเองอาจจะที่อื่นอาจจะมีด้วยแต่ว่าที่นี่มันเป็นเอกลักษณ์ที่รสชาติอร่อย นะครับที่เป็นที่ยอมรับของนานาชาติครับ
อย่างไรก็ตามกุ้งมังกรเจ็ดสีภูเก็ตยังเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารที่มีเอกลักษณ์เฉพาะพื้นถิ่นและมีรสชาติอร่อย สร้างสรรค์เป็นเมนูอาหารที่หลากหลาย พร้อมยกระดับเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงเป็นเชฟหรือเจ้าของธุรกิจร้านอาหารที่นำเอากุ้งมังกรเจ็ดสีภูเก็ตมาเป็นจุดเด่นของร้านเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทุกชาติและสร้างรายได้ให้กับตนเอง ชุมชน จังหวัดและประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นต่อไป ทีมข่าวสวทภูเก็ตสำนักประชาสัมพันธ์เขตห้ารายงาน